สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ เรามาดู ร้านค้าด้านนอกกันบ้างนะครับนี่ วันนี้มีเสื้อผ้าราคาถูกนะครับ มาจัดวางกันนะครับ นี่ครับกำลังลงเลย มันจะมีร้านค้านะครับ เรามาดูร้านค้ากัน Slurpee ร้าน Slurpee ยังอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นร้านผลไม้นะครับ ร้านขนมนะครับ โฟกวุ้นเราก็ยังอยู่นะครับโฟกวุ้น ร้านลูกชิ้นในอาดนะครับ ลูกชิ้นปั้นสด ลูกชิ้นมือทำเองนะครับ
เจ้าประจำค่ะ อร่อย
เจ้าประจำ ร้าน กุ้ยช่ายทอดนะครับนี่ทอดเหมือนเป็นไฟเลย ชุดละ30 บาท เสาร์อาทิตย์เราก็จะมีร้าน ของราคาถูกนะครับ มีถุง ร้านถุงไซส์20 บาทนะครับ มีทุกไซส์นะครับนี่ ครับ ร้านบาร์บีคิว นี่เป็นร้านขนม20 บาทนะครับ สวัสดีครับ เค้กโบราณนะครับ อันนี้คือกล่องละ20 บาททั้งหมดนะครับนี่ ร้านอังเปากุ้งอบวุ้นเส้นนะครับนี่ ร้านนี้ เริ่มต้นที่20 บาทอร่อยมากครับนี่ ก็จะมีราคาเริ่มต้น20 บาท มี50 30นะครับนี่ ถัดมาจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ไอติมเราก็ยังอยู่นะครับ ไอศครีม แล้วก็จะมีทุเรียนด้วยนะครับ ขนมไข่ ครีมฮอนก็ยังอยู่นะครับครีมฮอน
แวะได้ค่ะชิมขนมสดดีนะคะแวะเลยค่ะได้เลยค่ะ
ก็จะมีขาหมูนะครับ
ก่อนนะจ๊ะ
ขาหมูซาลาเปา ขนมเปี๊ยะเจ้าดังในโกดังพิยานะครับ สวัสดีครับ ทำกันสดๆนะครับแล้วก็ ขายนะครับอร่อยครับร้านนี้ น้ำส้มนะครับน้ำส้มเราก็ยังอยู่นะครับน้ำส้ม น้ำส้มขวดใหญ่กี่บาทครับ
2 ขวด 100จ้า
2 ขวด 100
10 ขวด 450ค่ะราคาส่ง
โอ้ มาซื้อขวดใหญ่นี่คุ้มเลยครับ ขนมนี่เขาเรียกขนมอะไรขนมไม่ใช่ขนมปี๊บขนมอะไรขนมกล้องเหรอ ปี๊บเหรอเรียกปี๊บเหรอ ปี๊บละ100โอ้ยผมว่า ทุกอย่างเลยเหรอ อุ้ย
ที่สิงคโปร์นี่คุณ
ถือว่าถูกนะเนี่ย
อันนี้มาใหม่
หนักด้วยเนี่ย นั่งกิน เล่นสบายครับ
กาแฟได้ เกียร์ก็เป็นไส้อบควันเทียนใหม่ๆกะหรี่ปั๊บก็ใหม่
ไม่แพงครับ กระปุกละ100นะครับ จะมีร้าน เค้กไข่ญี่ปุ่นนะครับ กล่องละ10 บาทนะครับนี่ ถัดมาจะเป็นขนมปังนายเบนซ์นะครับ ก็อย่างละ10 บาทเหมือนกันนะครับมีขนมปังมีเค้กหน้านิ่มนะครับ ขนมปัง ก็หลากหลายหน้าอยู่ครับ ปลาทูตะเพินนะครับนี่ก็ยังอยู่นะครับ
ก็ไม่เป็นไรเราขายแล้วก็ไม่เคยเจ้าหนี้
มีราคาเริ่มที่ 30 40 60 100 บาทนะครับ
ตัวใหญ่ๆครับพี่มาดูสวยมาก
นี่
สวยมากครับ3 ตัว 100ครับพี่เหมือนเดิมราคาเก่า
ราคาเก่านะครับ
ครับราคาเดิมตัวใหญ่เลย
แล้วก็ร้านผลไม้นะครับมีร้านผลไม้
คือกรณีแบบ
จอเราก็ยังอยู่นะครับ จอปลู แคบหมู แคบหมูนี้ถุงกี่บาทอ่ะ
50ครับ
50 บาท
ได้
ชิมอย่างนี้มันต้อง มีน้ำเพื่อด้วยนะ พอ
น้ำตอนเย็นนะ
หมูแผ่นจะมีสองไซส์หมูแผ่นนี่ ไซส์นี้กี่บาทอ่ะ
50ครับ
50
จ้า
แล้วเนี่ย
100ค่ะ
100 บาทโอ้
3 ขีด 100เลย
ถุงเบลเลอร์เลยครับ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียว เจ้าอร่อยประจำร้านพี่ญาคนรุมครับ ถัดมาก็จะเป็นเต้าหู้นะครับเต้าหู้ ทอด น่าจะมีขนมหวานนะครับแล้วก็ผัดไทย แล้วก็ เขาเรียกอะไรปอเปี๊ยะนะครับ ทอดมัน
ทอดมันกุ้งทอดมันปลากาย
ทอดมันปลากายทอดมันกุ้ง ก็จะมีผ้าถุงผืนละ50 บาทนะครับแล้วก็จะมีข้าวหลาม ไก่ป๊อปไก่กรอบเฟรนช์ฟรายนะครับ ร้านไส้กรอก ไม้ละ10 บาทนะครับ ไส้กรอกย่าง ย่างใหม่ๆร้อนๆเลยครับ